สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้คุณครูองุ่นก็จะมาสอนวิชาดนตรีในหัวข้อเรื่อง บทบาทหน้าที่ของบทเพลงสำคัญนะคะบทเพลงที่สำคัญมีหลายบทเพลงแต่ละบทเพลงมีความหมายแตกต่างกันไปและใช้บรรเลงในโอกาสสำคัญต่างๆบทเพลงสำคัญของชาติแต่งขึ้นเพื่อแสดงถึงความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ปลุกใจและสร้างขวัญกำลังใจให้คนในชาติมีความสามัคคีความรักชาติบทเพลงแต่ละบทเพลงจึงมีบทบาทหน้าที่ต่อทุกคนและประเทศชาตินะคะเพลงชาติไทยเป็นบทเพลงประจำชาตินะคะของไทยเราที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักความสามัคคีของคนในชาติเป็นเพลงปลุกใจให้คนในชาติรักและสามัคคีกันและถือเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นเอกราชของชาติไทยด้วยค่ะ เพลงชาติไทยอันนี้คือเนื้อเพลงชาติไทยนะคะ นักเรียนคงเคยได้ยินในช่วงเช้าๆนะคะตอนเราเข้าแถวนะคะ เนื้อหาของเพลงเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังดูนะคะ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พะโลประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
เพลงต่อไปเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นบทเพลงที่ใช้กับพระมหากษัตริย์โดยเนื้อเพลงมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับการถวายพระพรแด่สถาบันพระมหากษัตริย์นะคะเป็นเพลงที่ใช้บรรเลงในโอกาสพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินไปในที่ต่างๆค่ะ อันนี้คือเนื้อเพลงนะคะเนื้อเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะอันนี้ตัวหนังสือที่ถูกต้องเลยนะคะเราไปลองฟังดูนะคะว่าเขาร้องยังไง
นพระภูมิบาลบุญญาดิเร บรมจักริน ราสยามินระโยสหิงโย เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร มา ประสงค์ใด จงสฤษดิ์ พลัง วงวรหาฤทัย ลูกจะถวายใจ
ค่ะที่จบไปก็คือเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ เพลงประจำโรงเรียนเป็นเพลงที่แต่งขึ้นสำหรับโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะ ซึ่งมีเนื้อหาและความหมายเกี่ยวกับประวัติของโรงเรียน สีประจำโรงเรียน การมีน้ำใจสามัคคีของนักเรียน เพื่อปลุกใจนักเรียนให้มีความรักและสามัคคีกัน เพลงประจำโรงเรียนใช้ในหลายโอกาสนะคะ เช่น งานประจำปีของโรงเรียน งานกีฬาสีและอื่นๆนะคะ เป็นต้น มาดูกันเพลงโรงเรียนบ้านหนองโค้งนะคะ เพลงโรงเรียนบ้านหนองโค้ง เดี๋ยวให้นักเรียนร้องฝึกร้องตามคุณครูไปเลยนะคะ ดูเนื้อหาจากตรงนี้เลย แต่เอ๊ะ บางคนอาจจะร้องเป็นแล้ว เพราะว่าที่โรงเรียนเราก็เปิดนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกร้องตามครูเลยนะคะ
พวกเรา โรงเรียนนอโค ช่วยกันจัดลงในสถาบันเรียวเกรียงไกร ทั้งการเรียนเพียรศึกษาและมีวินัย เรารวมแรงรวมใจไฟพัฒนา การกีฬาเราเด่นเป็นศักดิ์ศรี และล้วนมีความองอาจงามสง่า สามัคคีน้อมนำจาริยา เกียรติยศติธรรมนาสวยลาย คอยร่มเย็นเป็นสุข ทุกๆมือ และเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ มีเว้นไว้ จามจุลีสัญลักษณ์เคยพริ้งพราย รักกันไว้น้ำเงินเหลืองเรื่องเรื นา
เอาเรามาดูใบงานของเราในวันนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณครูสอนเพลงที่สำคัญไปสามเพลงด้วยกัน ประกอบไปด้วยเพลงชาติไทย เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงประจำโรงเรียนนะคะ ให้ถามใบงานมีอยู่ว่าให้นักเรียนฝึกร้องเพลงทั้งสามเพลง แล้วเลือกเพลงมาหนึ่งเพลง เพื่ออัดคลิปร้อง คือแล้วก็ส่งครูด้วยนะคะ ดีไหม ให้เลือกมาหนึ่งเพลง เพลงที่นักเรียนอยากร้องนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณครูอยากให้ร้องเพลงประจำโรงเรียน อยากจะรู้ว่านักเรียนร้องได้หรือยัง แต่ถ้านักเรียนคิดว่ายังร้องไม่ได้ เอาเพลงชาติไทยก่อนก็ได้ หรือเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนก็ได้ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ขอให้ส่งเป็นคลิปอัดนะคะ อัดคลิปร้องของนักเรียนเหมือนคราวที่แล้ว ที่ส่งมาโดเรมีฟาโซลาทีโดทีลาโซฟามีเลโด นั่นน่ะสุดยอดมากเลย นักเรียนส่งมาทีละคนคุณครูรู้สึก เออดีใจมาก นักเรียนเราทำได้ นักเรียนเราเก่งนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูองุ่นก็ขอสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขอให้นักเรียนไปทำงานของนักเรียนแล้วส่งด้วยนะคะ วันนี้คุณครูองุ่นก็ขอกราบขอบคุณสวัสดีแล้วก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย